สวัสดีค่ะ ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะ วันนี้ก็รถเกี่ยวเข้าใหม่นะคะ เป็น DC เจ็ดสิบ G Plus นะคะ อุ้ม Plus นะคะ คันนี้จดทะเบียนปี หกสิบ นะคะ สวยๆค่ะ รถเพิ่งเข้านะคะ สวยมากค่ะ แท็กใหม่นะคะ สองเส้นเลย อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะคะ ยังไม่ได้ล้างยังสวยเลยนะคะ จดทะเบียนปี หกสิบ ค่ะ เล่มเอกสารพร้อมค่ะ สวยๆนะคะ ฝาทางนี้ก็มีนะคะ ยังไม่ได้ใส่ให้ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น นะคะ หกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจโทรสอบถามมาได้ค่ะ ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า เจ็ด หก สอง เจ็ด สาม ร้านโหเฮงแทรคเตอร์สุรินทร์ค่ะ หรือติดตามทางเพจได้ที่แม่บานพ่อโหแทรคเตอร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ